วันนี้ร้านเปิดให้บริการปกติแล้วค่ะวันจันทร์ที่
เอาไปที่โต๊ะ
ยี่สิบสาม กันยายนค่ะร้านเปิดให้บริการเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราทำกับข้าวอะไรมาให้ช่างกินกัน
ใช่ตรงนี้ห้องเปิดไฟห้องกระจกพี่ด้วย
อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำผัดกะเพรากันค่ะออเดอร์เมื่อวานช่างบอกว่าอยากกินผัดกะเพราเนื้ออยากตื่นเช้ามาวันนี้นะคะ ก็เลยจัดการลูกชายไปโรงเรียนเสร็จแล้วส่วนคนเล็กไม่ได้ไปนะเพราะว่าเมื่อวานไม่สบายเนาะวันนี้ก็เลยให้หยุดก็เลยนี่จะให้แม่ไปตลาดมาค่ะ ไปซื้อเนื้อมาผัดกะเพราให้วันนี้ก็จะเป็นผัดกะเพราเนื้อกุนเชียงทอดแล้วก็ผัดกะเพราหมูสับค่ะทำสองบ้านเหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะอันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องทำการทอดกุนเชียงก่อนค่ะทอดกุนเชียงให้สุกให้เรียบร้อยเลยแล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อกันด้วยผัดกะเพรากระทะแรกกะเพราหมูสับก่อนค่ะแบ่งไปสองบ้านเพราะว่าเราก็ไม่กินเนื้อเนาะมีช่างกินเนื้ออยู่คนเดียวค่ะ ก็เลยต้องผัดสองอย่างเลยก็จะเสร็จแล้วค่ะผัดกะเพราหมูสับของเรานะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะทำการใส่ใบกะเพราแล้วก็จะแบ่งใส่จานกับใส่กล่องไปสองที่ค่ะอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้ทำกับข้าวเสร็จแล้วก็จะให้ช่างมารับจ้ะเดี๋ยวจะดูว่านางจะเอารถอะไรมารับกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะผัดกะเพราหมูสับต่อด้วยผัดกะเพราเนื้อช่างบอกเอาเผ็ดๆต้องใส่พริกแห้งเข้าไปด้วยค่ะ ให้มันเผ็ดๆเลยเรียบร้อยแล้วก็เอาเนื้อที่เราหั่นไว้นี่แหละจะมาจะใส่กระทะปรุงเครื่องให้เรียบร้อยเลยอร่อย หรือเปล่าไม่รู้กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินเพราะเราไม่กินเนื้อนะเราก็เลยไม่ได้ชิมอะทำทำไปงั้น <laughs> โอเคค่ะเสร็จเรียบร้อยเอาใส่กล่องค่ะเตรียมแพ็คไปให้ช่างค่ะอ่ะนางมารับแล้วก็ไปกันดีกว่าวันนี้นางเอามอเตอร์ไซค์มารับคนพิการขึ้นรถค่ะคุณค่ะดูทุลักทุเลดีจังเลย
อุปอยอุปอย อุปอยอุปอย แมม
แต่ก็ดีเนาะแปลกดีโอเคไปค่ะขึ้นเรียบร้อยแล้วก็ไปกันดีกว่านี่พาตากแดดหน้าก็ไม่ได้ทาครีมกันแดดอะทุกคนโอ้โหฉ่ำมากแดดร้อนแต่เช้าเลยค่ะคุณขาไปจ้ะใกล้ถึงร้านแล้วก็ไปค่ะถึงร้านเรียบร้อยแล้วค่ะ พากันขี่หลังเข้าร้านเรียบร้อยวันนี้ร้านเปิดให้บริการปกติเรียบร้อยแล้วจ้ามา standby รอที่ร้านแล้วจ้าเข้ามาใช้บริการได้เลย ดัดแหนบจัดทรงพร้อมให้บริการแล้วจ้า
กล้องชอบดับ
ไปค่ะอาช่างเสือช่วยกันขนของ
ข้าวยัง ถึงข้าวยัง
ขอบพระคุณค่ะ